พ่อแม่ยุคนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นยุคที่เขาเรียกอะไรนะ ลูกน้อยลูกน้อยคือคุมกำเนิด พอเกิดมาคนสองคนก็เลี้ยงยังกับไข่ในหินเลยไม่ได้ ฝึกลูกคำว่าสอนลูกเนี่ยนะ เป็นก็ต้องฝึกลูกให้เป็นคนรักหน้าที่รักการงานรับผิดชอบถ้าเด็กเกิดมานะไม่รักงานไม่รับผิดชอบมันจะไม่เหลืออะไรในประเทศนี้มันจะมีใครทำอะไรอ่ะเพราะทุกอย่างมันอยู่ด้วยงานเรามีไฟใช้มีพนักงานการไฟฟ้าเรามีหมอโรงพยาบาลรักษาเพราะเรามีเจ้าหน้าที่ ผู้ทำงานหน้าที่นี้สาธารณูปโภคทุกส่วนมันมีเจ้าหน้าที่ทำงาน เราจึงอยู่ได้แม้แต่ร่างกายเรานี่ปากทำหน้าที่เคี้ยวกลืนกินจมูกทำหน้าที่หายใจตาทำหน้าที่ดูหูทำหน้าที่ฟังจมูกไม่เคยบอกขอพักชั่วโมง
ใช่ครับแม้กระทั่งเวลานอน
นอนจมูกหายใจตลอดเขาทำงานเขาชีวิตเราจึงอยู่นี่ตอนนี้มันมีคนจำนวนไม่น้อยปล่อยให้ลูกเป็นลูกชาวเกาะเกาะพ่อเกาะแม่กินเกาะเรียนเกาะใช้งานไม่ทำตั้งที่อายุย่างเขาเท่าไหร่14 15อาตมานี่ทำงานตั้งอายุ7 ขวบ5 ขวบ6 ขวบ7 ขวบทำแล้วกลับจากโรงเรียนมาพ่อต้องให้ดายหญ้าแคมร่องหนึ่งถึงจะได้กินข้าวถ้าไม่ดายหญ้าไม่ได้กินข้าว บางทีฝนตกเราก็ต้องได้เสร็จไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเพราะนั้นตรงอะพ่อไปเอาจากคำพระไตรปิฎกก็ว่าไม่รู้นะบุคคลไม่ควรที่กินอาหารเลยถ้าไม่ทำงานจงทำงานให้คุ้มกับค่าอาหารที่กินเข้าไปเพราะนั้นใครที่สอนลูกเรื่องกินไม่เป็นเนี่ยถามว่ามันเทวดาโปรยมาให้กินหรือเราต้องทำมาหากินคนเราเนี่ยนะถ้าสอนลูกเป็นเนี่ยต้องสอนเรื่องทำมาหากินให้ได้ก่อนอย่าเที่ยวขอเขากินอย่าไม่งั้นขอไปอยากดูเขากินหรืออยากกินให้เขาดูไปยืนให้ดูเขากินเนี่ยมันอิ่มไหมแต่ถ้าเราทำให้เขาดูกินให้เขาดูเราอยู่เป็นสุขแต่ไปยืนดูเขาทำไปยืนดูเขากินหิวอยู่นั่นแหละไม่ได้ทำอะไร เพราะนั้นการสอนลูกให้ถูกทางสอนลูกให้ถูกทำต้องสอนลูกให้รู้จักทำทำสองทอเนี่ยทอสระอำทำทอทหารกับทอรอมอทำอาตมามีนโยบายที่วัดนี้เรียกว่านโยบายดวงตาเห็นธรรมเห็นว่าอะไรควรทำทำบางคนเนี่ยเห็นแล้วทำนะมันทำได้เยอะเลยไอ้บางคนเห็นแล้วไม่ทำบางคนหนักกว่านั้นอีกแกล้งทำเป็นไม่เห็น
แค่สลับคำกันนี่
ก็ปวดจึกเลย
เปลี่ยนเลย ครับ
ดวงตาเห็นทำเห็นแล้วทำทำทำเห็นแล้วไม่ทำและแกล้งทำเป็นไม่เห็นไอ้พวกนี้แย่ที่สุดวันนี้มีข่าวเห็นไหมลูกแย่มากๆแล้วก็ไปถูกข่มขืนต้องสองรอบ แม่ให้ล้างจาน ล้างชามไม่ล้าง แม่ก็ได้ดุด่าว่าเตือนไป มันหนีไปออกนอกบ้าน แล้วไปแชทอะไรคุยกับ แอปอะไรกันเนี่ยผู้ชายก็มารับไปข่มขืน2 รอบแล้วไปทิ้งไว้ในโรงแรมเห็นไหมลูก งี่เง่า ลูกที่ไม่เชื่อฟังพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอะไรรู้ไหม บรรดาบุตรที่ประเสริฐที่สุดคือบุตรที่เชื่อฟัง อะไรล้างจานยังไม่ยอมเชื่อไม่ยอมฟังไม่ยอมทำแม่ถ้ามีลูกอย่างเงี้ย ตัดใจได้ก็ตัดเถอะไม่งั้นก็ต้องไม่นั่งเป็นทุกข์กับลูกแบบนี้แล้วลูกแบบนี้จะกลายเป็นนายจ้างขี่คอพ่อแม่เดี๋ยวนี้จะมามองดูบางครอบครัวนี่นะไม่รู้ว่าใครเป็น ทาสใครเป็นขี้ข้า ระหว่างลูกกับแม่ใช้ซักผ้าใช้ สารพัดใช้เลยแล้วแถมยังด่าพ่อด่าแม่แบบหยาบๆคลายๆประเทศไทยเนี่ยน่าจะถึงเวลา ตั้งหน่วยคุ้มครองพิทักษ์ครอบครัวที่ตกอับอย่างหนักเนี่ยตกอับไม่ใช่ยากจนอย่างเดียวนะตกต่ำทางศีลธรรมนี่